สวัสดีครับ หมอซี ด็อกเตอร์ Inspire in Love Indie Clinic ครับ
หลังจากที่ได้ใช้เก้าอี้ปรับระดับไฟฟ้าที่คลินิกอะค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีเลยครับนะก็เอามาใช้ตกแต่งคลินิกได้ด้วยนะครับแถมยังเป็น service ให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ
ลูกค้ามี feedback อย่างไรบ้างคะกับเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ
ลูกค้านะครับที่มานั่งคลินิกนะครับก็ชอบมากๆเลยเพราะว่านั่งแล้วรู้สึกสบายครับเวลาว่างๆนะครับหมอก็จะมานั่งเพราะว่ามันรู้สึกผ่อนคลายครับ
มีฟังก์ชันไหนที่ใช้บ่อยๆบ้างคะ สำหรับตัวคุณหมอเองค่ะ
ฟังก์ชันพิเศษของเก้าอี้ตัวนี้นะครับส่วนตัวของหมอเองนะเวลาว่างๆนะครับก็ชอบมานั่งเพราะรู้สึกผ่อนคลายแล้วมันมีปรับฟังก์ชันให้ช่วยพยุงยืนได้ด้วยสำหรับคนไข้นะครับก็จะชอบมานั่งเก้าอี้นี้นะครับเพราะว่ารู้สึกมันผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันช่วยพยุงยืนได้ด้วยครับ
แล้วผิวสัมผัสเป็นยังไงบ้างคะ
ผิวสัมผัสนะครับมันจะเป็นสัมผัสที่นุ่มนะครับแล้วมันไม่ดูดผิวด้วย
แล้วก็เรื่องของการกินไฟค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้เสียบไว้ตลอดเวลาหรือหรือเปล่าคะ
เก้าอี้ไฟฟ้านี้นะครับหมอก็จะเสียบปลั๊กตลอดเวลา เพราะว่าคนไข้เข้ามาจะได้สะดวกสบายนะครับ แล้วเรื่องการกินไฟเนี่ยไม่ได้กินไฟมากเลยนะครับ